พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาทำคลิปก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆการกดติดตามแล้วก็ขอบคุณที่สมัครสมาชิกด้วยนะคะ ก็สมัครแล้วอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เธอรู้ไหมว่าเธอเหมือนดวงดาวอ่ะ เธอเหมือนแสงสว่างในชีวิตของ ฉันหรือแสงสว่างในชีวิตของใครหลายๆคน เธอมีความปฏิญาณกับตัวเองหรือมีความมุ่งมั่นกับตัวเอง อย่างดีมากๆอ่ะในการใช้ชีวิตอ่ะ เธอมีความคิดเป็นของตัวเอง เธอ มีการใช้ชีวิตในรูปแบบของเธอเอง เธอรู้สึกว่าเธอจะต้องดูแลตัวเองยังไงให้ตัวเองมีความสุข ภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองมี เปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง ดูแลการกินแบบไหน กำหนดแบบไหนที่จะทำให้ชีวิตของเธอมีความสุขอะ แล้วเธอก็เป็นที่พึ่งของตัวเองได้ดี เธอไม่จำเป็นต้องมีใครดูแลปกป้องเลย เธอเหมือนอัศวินของตัวเองอะ จนบางทีมันดูแข็งแกร่งเกินไป จนแข็งแกร่งกว่าฉันน่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะแข็งแกร่งเท่าเธอหรือเปล่า แต่สาเหตุที่ความเธอแข็งแกร่งขนาดนี้ ส่วนหนึ่งมันมาจากฉัน ฉันเองที่เป็นคนผิด ที่ทำให้เธอกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้ เธอแข็งแกร่งได้เพราะท้อแท้จากความสัมพันธ์ ท้อแท้จากความเป็นฉัน แรกๆฉันก็คิดว่าเธอแค่งอนอยู่อะ แต่เอาไปเอามามันไม่ได้งอนแล้วอะ เรื่องที่ฉันพยายามโกหกตัวเองว่าเฮ้ยเธอก็แค่งอนแหละ เธอไม่เป็นอะไรหรอก แต่จริงๆแล้วอะ เธอไม่ได้งอน เธอแข็งแกร่งแล้ว เธอแค่ชินกับการผิดหวังซ้ำๆซ้ำๆ แล้วเธอแค่หาจุดของตัวเองเจอ เธออาจจะเริ่มรู้แล้วว่ามีฉันหรือไม่มีฉันมันก็ไม่จำเป็นสำหรับเธออีกแล้วอะ เธอได้เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดและทำให้ตัวเองกลายเป็นเธอในเวอร์ชั่นที่ แข็งแกร่ง เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และไอ้เวอร์ชันที่ดีที่สุดนั้นอะ มันไม่ได้มีฉันอยู่ในนั้นอะ ฉันเพิ่งเข้าใจวันนี้แหละ แล้วทั้งหมดทั้งมวลอะ ฉันไม่โทษเธอเลย ฉันผิดเอง ฉันผิดเองนะ และฉันกำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแก้ไขในสิ่งที่มัน ดำเนินมาถึงตอนเนี้ย ต่อให้เธอจะไม่ต้องการฉันแล้วก็ตาม แต่ฉันยังต้องการเธออยู่ ฉันไม่สามารถโกหกความรู้สึกของตัวเองได้ นี่คือข้อความนะคะ ที่เขาฝากมาบอกคุณ มาดูตัวอักษรชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook IG นะคะ ตัว C ค่ะ ตัวใบไม้ค่ะ ตัว H ค่ะ ตัว O ค่ะ ตัว U ค่ะ วันอาทิตย์ วันอังคาร วันพฤหัส วันพุธนะคะ แล้วก็วันศุกร์เดี๋ยวเรามาดูธาตุราศีกันนะ ใครสนใจไพ่การ์ด12 ราศีนะคะ 299 บาท พร้อมถุงผ้านะ ตอนนี้ก็คือจัดส่งฟรีนะคะ แล้วก็ นอกจากจัดส่งฟรีแล้วเนี่ยยังหัก 50 บาทนะคะ ทำบุญนะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ น่าจะ เช็คสต็อกนี่น่าจะประมาณ 20 ชุดนะคะ สั่งได้เลยนะ ราศีตุลค่ะ ราศีธนูค่ะ ราศีมังกรค่ะ และ ราศีมีนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย